สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ผมแอร์นะครับกับช่อง Airno FPV ในคลิปนี้นะครับจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับซึ่งคลิปที่แล้วทุกคนคง ฝึกบินเดินทางชำนาญกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมา ฝึกบินนะครับเล่นท่าพื้นฐานนะครับท่า basic นะครับในคลิปนี้ก็จะมี3ท่าด้วยกันนะครับก็จะมี1 Yaw spin 2 ก็จะเป็น Roll spin 3 ก็จะเป็น Back Flip Front Flip นะครับ หมุนหน้าหมุนหลังโอเคตีลังกาหน้าตีลังกาหลัง ซึ่งท่า3ท่าเนี่ย ผมเชื่อเลยทุกคนทำเป็นหมดแล้วทุกคนแน่นอนครับ จบคลิปเลยไหมไม่ต้องมาบอกทีละ เอาตัวอย่างเป็นผมตัวผมเองแล้วกันเริ่มเล่นมาผมก็ roll spin เป็นเลยโอ้โหพรสวรรค์ไหมฮะไม่ใช่นะครับคือ roll spin หมุนหมุนร่วงตกพื้นนะครับ <laughs> ไม่ได้เก่งขนาดแบบจับรีโมทแล้วเล่นท่าเลยนะครับ แล้วก็ในการบินเล่นท่านะครับ มันจะเป็นการบ่งบอกสไตล์ของเรานะครับ ซึ่งทุกท่านอาจจะคิดว่า roll spin มันก็หมุน roll spin ก็หมุนแบบนี้ใช่ไหมมันก็เหมือนกัน roll spin แต่ถ้าดูดีๆนะครับ roll spin มันจะมีแบบ นิดนึงอ่ะมันมีนิดนึงอ่ะครับมันบ่งบอกของ ความเป็นตัวของตัวเราเป็นสไตล์นะครับ ซึ่ง สไตล์ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ของคนเราบินเหมือนกันไม่ได้ใช่ไหม คนเรา มันก็มีสไตล์ของใครของมันใช่ไหมมันมีนั่นนิดนึงวันนี้ผมก็จะใช้ลำตัวนี้นะครับ5นิ้วเหมือนเดิม ชอบมากอเนกประสงค์มากลำ5นิ้ว นะครับ roll spin มันช่วงท่ามันก็หมุนแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะ front flip นี่คือข้างหน้าใช่ไหม front flip ก็จะหมุนแบบนี้ Back flip back flip ก็หมุนแบบนี้ แต่ถ้า yaw spin อันนี้คือด้านหน้านะมันก็จะหมุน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 มา แบบนี้ มีแค่นี้ครับไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับไปกันเลย Roll spin yaw spin วันนี้นะครับก็จะมาบิน location ทุ่งนาโอ้ธรรมชาติเขียวมาก นี่นะครับ ห่างไกลผู้คนนะครับวันนี้ก็จะมีท่า roll spin แบบนี้นะครับ yaw spin แบบนี้นะครับแล้วก็ back flip front flip นะครับ ง่ายไหม เนี่ย <laughs> เป็นท่าพื้นฐานนะครับที่ ทุกคนนะครับทำได้อยู่แล้วนะครับไม่ยากเลยใช่ไหม
Yaw spin
เริ่มจาก yaw spin เล็งมาใช่ไหมก็หมุนครับหมุนแกนยอนะครับ เลี้ยงความเร็วไว้นิดนึงนะครับ อันนี้สูงไป เดี๋ยวลองหาวัตถุบินแล้วก็ยอครับจะได้สวยเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เล็งมาใช่ไหม แล้วก็ yaw spin แบบนี้นะฮะ ได้อยู่ yaw spin ก็ยอค้างนะครับเลี้ยงคันเร่งนี่นะฮะ ไม่ยากใช่ไหมครับ เลี้ยงมาแล้วก็ยอ เป็นไงครับ หมุนยอให้ครบรอบครับ แค่นี้ yaw spin yaw spin ไม่ยากครับ Yaw spin นี่นะครับ yaw spin หาวัตถุก็ได้นะครับแล้วก็ yaw spin ไปก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหม yaw spin ไป แบบนี้นะครับก็ได้นะครับไม่ต้องหมุนเร็วนะครับ Yaw spin เห็นไหมครับยอช้าๆนะครับของสุดหรือเปล่าถ้าหมุนเร็วมันก็จะหมุนเร็วนะครับนี่นะฮะ yaw spin
Roll spin.
Roll spin มันเป็นยังไง roll spin คือแบบนี้นะครับ roll spin ง่ายไหมครับ เป็นท่าที่แบบ ไม่ต้องสอนนะครับไม่ต้องฝึกก็ได้ครับ เชื่อเลยท่านี้ทุกคนบินเป็นกันแล้วแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะบอกทริคครับ roll spin เร่งนะครับแล้วก็หมุนนะครับเห็นไหมครับ จะมีแค่นี้นะครับ roll spin แต่ว่า roll spin จะให้มันออกมาเป็นในแบบ สไตล์เรา มันก็มีหลายสไตล์นะครับ หรือว่าจะช้าแล้วก็เร็วแบบนี้ก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแบบเร็วแล้วก็จะช้านะครับ อีกรอบขึ้นเร็วลงช้าก็ได้นะครับแบบนี้นะครับ แล้วแต่สไตล์ของเรานะครับ roll spin ว่าท่านจะ เป็นสไตล์ไหนหรือว่าแบบธรรมดา แบบนี้ก็ได้นะครับ Roll spin roll spin หรือจะหมุนครึ่งนึงก็ได้นะครับแล้วแต่ เนี่ยนะฮะ ขั้นตอนมันทำยังไงล่ะ ขั้นตอนมันนะครับ ก็คือขั้นตอนมันนะครับก็คือ เดินทางมาใช่ไหมเร่งกระโดดนะครับเราจะเห็นช่วงนะครับ ที่ลำลอยใช่ไหม แล้วก็กะนะครับว่า เร่งแล้วลดคันเร่งแล้วลำเราลอยได้นานเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับของผมก็ได้นานอยู่นะครับก็เป็นช่วงที่เราจะ หมุนทำ roll spin ได้นะครับ แล้วก็ roll ค้างไว้เลยครับให้มันหมุนนะครับ นี่นะครับ ง่ายไหมครับ นี่นะครับ เป็นท่า roll spin หรือถ้าจะเป็นแนว แบงก็จะค้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ค้างไว้แป๊บหนึ่ง เนี่ยฮะ ไม่ยากใช่ไหมครับ roll spin วิธีทำนะครับก็เร่งขึ้นนะครับแล้วก็หมุนนะครับ roll ค้างไว้ roll ค้างไว้นะครับให้มันครบรอบนะครับ นี่นะครับ เดินมานิดหน่อยขาดนิดหน่อยก็โยกเลี้ยงให้มันครบนะครับ นี่นะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ roll spin บินมาใช่ไหม เร่งนะครับลดคันเร่งนะครับแล้วก็หมุนนะครับ roll ค้างไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่สไตล์เรานะครับจะหมุน เร็วหมุนช้าหรือจะหมุนค้างเป็นสแบงก็ได้นะครับ ตอนนี้สามารถ ลองทำดูได้ครับไม่ยากไม่ยากเป็นท่าที่ทุกคนนะครับจับรีโมทปุ๊บก็คงจะ roll spin ได้กันหมดนะครับ นี่นะครับ แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับว่าจะดีไซน์ออกมายังไงนะ หรือว่าจะหมุนแบบสแปง
Back Flip และก็ Front Flip
อีกท่าหนึ่งนะครับ back flip front flip นะครับ นี่นะครับ back flip กับ front flip นะครับ พอเร่งมาใช่ไหม เราก็ pitch บนหรือ pitch ล่างก็ได้นะครับให้มันหมุนนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ นี่ก็ง่ายนะครับไม่ยากเลย เร่งหมุนนี่นะครับผม pitch ขึ้นนะครับตัวนี้ ถ้า pitch down ก็ได้นะครับ เร่งขึ้นไปก็ pitch down แค่นี้ครับบินตีลังกาได้แล้ว เท่มาก ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
เอามาผสมกัน
เดี๋ยวลองเอามารวมกันนะครับท่าจะเป็นยังไง ย่อ รวมกัน back flip บินธรรมดาวัยรุ่นไม่ชอบนะครับ วัยรุ่นชอบบินเล่นท่า แต่ทำให้ดูเท่นะครับ เท่ขึ้นเท่ขึ้นไปไหมเร่งนะครับแล้วก็หมุนนะครับ yaw spin เลยก็ได้ เห็นนะฮะ เท่ไหมครับ หมุนไปหมุนมาวัยรุ่นชอบ ย่อ แค่นี้ก็เท่แล้วครับโอ้โห โคตรเท่อะ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ